ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้
หันตมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขาตตาธิคุณโย ควเสนะสโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเปโต เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกปัตนาตถตาริธาลีเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังตมหรังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าวธัมมัสสะหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าธัมมัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันติตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันทันโตหังจริสามิธัมมเสวะสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า